สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการเราทำคุณดู วันนี้จะมีเกมสนุกสนุกสนานมาให้เล่นอีกเช่นเคยนะครับสำหรับพวกเราในวันนี้ เกมแรกเราได้ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับเกม เพลงใครสั้น ตาย เพลงใครยาวตาย แต่รอบนี้นะครับผม เพลงใครไม่เกี่ยวไม่แข่งกับเพลงเลย รอบนี้ จะมีเพลงให้ฟังนะครับผมจะเป็นเพลงผลไม้ทั้งหมด มีทั้งหมดอยู่ 6 ชนิดนะครับ เริ่มจากมันส้มมังคุดเงาะกล้วยเผือก เพลงไหนที่มีชื่อผลไม้ที่ เยอะที่สุดตายเช่นเคย น้อยที่สุดตายเหมือนเคยนะครับ โอเค พบกับพับกบแห่ ทีมงานของเราทั้งหมด6ท่านได้เลยครับผมเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
หมดไปหนึ่ง
เชิญครับคุณฝ่ายคุณเชิญครับ เร็วๆนิดนึงครับ กติกาของเราบอกแล้วนะครับผมรอบนี้ผมจะมีเพลงหนึ่งเพลงนะครับ อย่าโดนป้ายนะครับอย่าโดนป้าย มีเพลงหนึ่งเพลงนะครับผม อันดับแรกผมจะให้จับอันดับก่อนว่าใครจะได้เลือกเพลงได้เลือกป้ายก่อนนะ จับก่อนครับ
ยังไม่ต้องฟังเพลงเลือกเลย
ยังครับเลือกป้ายก่อน ให้เลือกป้ายก่อน เปิดเลยครับแล้วก็ยืนตามเบอร์เลยครับ
แต่เมื่อวาน
สองอันหนึ่งยืนอันดับหนึ่งครับได้เลือกก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะครับคุณสายรุ้ง
ตายตาย
ผมเบอร์4นะครับผมเบอร์4คุณเบอร์ครับ โอเคขอบคุณครับ อันดับ4ครับผม
เบอร์ห้า
คุณจะไม่มีสิทธิ์เลือกเลยนะครับเพราะจะเลือกกันหมด คุณได้อันไหนก็เป็นอันนั้นนะครับ มาฟังเพลงกันเลยนะครับ
ทำไมเผือกมันเยอะจังวะ
โอเคนะครับโอเคนะครับได้ยินกันแล้วนะเราจะเริ่มตามลำดับหมายเลข ครับหมายเลขหนึ่งนะครับเซวี
หมายเลขสอง
หนึ่งครับสายลุ้งนะครับสายลุ้ง
เอาอันนี้
ให้คุณเลือกครับมังคุดนะครับ เรามาดูกันนะครับผมว่ามังคุดหน้าตาของมังคุดก่อน มังคุดได้เท่าไหร่นะครับ
มังคุดได้ โอ้โห
17นะครับตอนนี้ไปยืนหัวก่อนครับไปยืนหัวก่อนเลยไปยืนหัวก่อนนะครับ17นะครับ
ไม่เลยเข้ากล้อง
สองครับ เงาะนะครับเงาะมาแล้วครับเงาะมาใกล้ๆจอนิดนึงนะครับ เงาะนะเอาผมให้คุณเปิดเลยครับผมให้คุณเปิด เปิดตรงนี้ครับเปิดด้านล่างขึ้นครับเปิดหงายขึ้นไปครับ ได้เท่าไหร่15ครับ15อันนี้ยืนท้ายก่อน
เป็นหัวไปก่อนหัว
ไปยืนท้ายก่อนครับ
ไม่รอดแล้ว
เบอร์3ครับเบอร์3เลือกครับเหลือมันส้มกล้วยเผือก กล้วยครับกล้วยครับ
30เลย
เปิดเลยครับกล้วยเท่าไหร่ครับ
อายุกูแล้ว
19ลุงรอดแน่นอนแล้วครับลุงรอดแน่นอนแล้วเป็นให้เป็นหัวเบอร์4ผมนะผมเบอร์4เลือกมาเลือกมา
ลำไย นี่มันหรือลำไย
ผมเลือกมัน22
วาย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 
เอาผมเป็นหัวแล้วตอนนี้ เป็นหัว อ่ะ เบอร์5ครับ
กูว่าเนาะกูว่ากูเลือกอันเนี่ยอันนี้น่าจะเยอะอันนี้ก็เยอะอันนี้น้อย ผมว่าส้มเนี่ยเยอะสุดครับ
คุณมั่นใจขนาดนั้น
เนี่ยก็น้อยสุด
คุณลองปรึกษาก่อนเขาคนท้ายเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์เลือกเขาไม่มีสิทธิ์เลือกถ้าคุณจะเลือกคุณเลือกอะไร
ส้มค่ะ
ส้มคุณมั่นใจไหม เขาจะได้ส้มคุณจะเอาเผือกไหม
เอาเผือกเลยนะ
อ่ะโอเคถือไว้ก่อนนะผมให้ถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งเปิดถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
ผมว่า
ถือไว้ก่อนนะครับ
หัวแล้วผมท้าย
ถือไว้ก่อน
จริงเหรอ
เปิดพร้อมกันเลยนะ เปิดพร้อมกันเลยนะครับ
ไม่ต้องเปิดของพี่จอยก่อนจะได้ตื่นเต้น
หนึ่ง อ่ะได้อ่ะเปิดเผือกก่อนอ่ะครับเปิดเผือกก่อนนะครับหนึ่ง
เลขตัวเดียวไหม เลขตัวเดียวไหม
18รอด18รอด
ตอนนี้เยอะสุดกับน้อยสุดเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ผมครับ22
น้อยสุดอยู่ที่
น้อยสุดอยู่ที่บี15
คุณต้องอยู่ในระหว่างกลางค่ะ
คุณจะต้อง
22 ถึง 15
ต้องห้ามเกิน22มาห้ามน้อยกว่า15
ถูกต้องครับ
โอ้ยตื่นเต้นจัง
ตอนนี้ผมสองคนก็คือจะมีคุณมาแทนหรือว่าผมจะโดนทั้งคู่ครับ
สามคนนี้คือรอดแล้ว
รอดแล้วครับรอดแล้วคนนี้รอดแล้วเหลือคุณคนเดียวครับ
เนี่ย แทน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 
37 เรียบร้อย
เลือกก่อนนะเลือกก่อน
ผมรอด
เกี่ยว
โอเค
เอาไหมครับอันนี้
เลือกอะไรอ่ะ
อ่ะยืนท้ายเดี๋ยวยืนท้ายเดี๋ยวคุณมายืนหัวครับยืนหัว
เป็น หัวอันนี้เป็นท้าย ไม่เคยเจอ
ยืนหัวนะครับ ยืนท้ายยืนท้ายเลยโอเค สำหรับเกมวันนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับบทลงโทษของเราแต่รอบนี้จะ น่ากินขึ้นมาหน่อย ผมให้ปล่อยยิงฉุบกันว่าใครจะกินไข่แล้วกันเอางี้แล้วกัน
เขามีเป็นของคู่กันไข่กับน้ำพริกแต่ไม่ได้ให้กินด้วยกัน
กับน้ำพริก ถูก
ให้คนหนึ่งกินไข่ให้คนหนึ่งกินน้ำพริก
ผมให้คุณปล่อยยิงฉุบดีกว่าเพื่อความ
ยุติธรรมอ่ะความยุติธรรมอ่ะ
ชัวร์ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณก็เลือกไข่กันหมดผมให้คุณปล่อยยิงฉุบสองคน ครับสองคนครับ หัวท้าย
หนึ่งสองสามมากินไข่
ได้นะแล้วไข่ตกใส่หัวกินได้นะคะ
ต้องตกไปหัวนะครับ
เอาทำไมไม่ตกอ่ะ
คุณเลือกแล้วค่ะ
จัดเลยครับ
ไป
เอามา ไม่ให้ตกไม่ให้ตก
เดี๋ยว นี่ป้อนนี่ป้อนนี่ป้อน
พี่ขอนะคะ
ตรงกล้องหน่อยตรงกล้องหน่อย
เดี๋ยวอันนี้
ระหว่าง เฮ้ย
มันสุกหรือยังสุกแล้วใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้วครับจะไข่สุก ดูนะครับบทลงโทษของเรา
ไม่ใกล้ค่ะใกล้กันก็หัว
ไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วยังจะโดนอีก
ก็หัวลงไปก็หัวก็หัว ไป
กิน
โหดร้าย ใจร้ายมากเลยอ่ะ
อันนั้นสายลุงตักให้ดีเลยครับ รับเพื่อนแค่ไหนตักแค่นั้นนะครับ
สองสามบีเนาะ
ไม่ต้องเคี้ยวเลยค่ะสำหรับไข่นะคะ
ไม่เผ็ดหรอก
แหลกเลยค่ะ
โอ้ยไงอ่ะ
ตบเองไข่ใส่หัว
หัวยังดีอยู่ไหม
ไม่เจ็บ พี่บีเรามาแบ่งกันคนละครึ่งไหม
อ่ะบีบีมากินแล้ว
แล้วก็น้ำพริกก็คนละนิดไข่กับน้ำพริกน่าจะเข้ากันอยู่นะ
แล้วคนไม่กินเผ็ดนะ
ผมก็ใส่
อย่า
ให้คนไม่กินเผ็ดกินน้ำพริก
ทำอะไรคุณก็ยืนเฉยๆ
กินเฉยๆจะมาตรงมาจับอะไร
เขามีคนป้อนอยู่
ไม่กินทำไม
โอ้โห
แต่ก็ไม่รู้จะแกะเสร็จวันไหนเนี่ย
โอ้โหก็มันเละอ่ะ
ตบแรงเกินอ่ะอ่ะบีบี
โอ้โห
รอเวลานี้มา
กินเข้าไป
รักมาก
นาน
แล้ว
รักมากอ่ะโชว์กล้องก่อนโชว์กล้อง
นี่นะคะบีบีจะเป็นแบบนี้นะคะ
ดูอันนี้ดู
รักมากไปไหม
เดี๋ยวไม่อิ่มไงเห็นกินไข่ไปเมื่อกี้เอาน้ำพริกตามไง อ่ะปากเอาปะ
ผมเห็นแล้วผมคือ
กินทั้งลูกนะคะไม่จะมีกัดนะคะต้องกินเข้าไป
แสดงว่าคุณสายลุงเนี่ยนะครับเขารัก
ใส่ทั้งลูกนะ
เลย
น้องมากมากอันนี้ก็เป็น
ครับ
อันนี้คือสภาพไข่ที่แกะด้วยหัวนะคะ
ไข่นะครับ
เย็นมากเลยค่ะ
เอาไม่มีแบมพริกแบ่งเหรอคะ
ไม่มีค่ะกินเข้าไปทั้งลูก
ไม่มีค่ะเดียวโอเคค่ะ ฝืดนิดนึง โอ้ย
โอ้โห ร้อน
สุดยอดแล้วสุดยอด
ยอดอ่ะยอดอ่ะ
โดนลูกเกม
สุดยอด โอเคเดี๋ยวปิดเกมก่อนครับ โอเคอ่ะ ก็ปิดท้ายนี้นะครับผมสำหรับเกมสนุกสนานที่เราทำกันไปวันนี้นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับผมก็คลายเครียดระหว่าง อยู่โชว์รูมหรือว่ายังไงนะครับ
เป็นกิจกรรมแก้เบื่อ
มีกิจกรรมแก้เบื่อแก้เหงาเพื่อนๆแนะนำเพื่อนๆอยากจะไปทำที่บ้านก็ทำกันได้นะครับหาเพื่อนฝูงมาสัก 4-5 คนนะครับ
มีเกมอะไรมานำเสนอก็บอกเราได้
แล้วก็นำเสนอตรงนี้ได้ใช่ ก็วันนี้
แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร
คลิปหน้า คลิปหน้ามันกว่านี้แน่ผมบอกเลยมันกว่านี้แน่ผมเตรียมมาแล้ว
ใช่ แหม
เดี๋ยวจะให้ทุกคนไปเตรียมตัวก่อนสำหรับเกมหน้า จะได้สนุกสนานแน่นอนครับผมสำหรับวันนี้เราทำคุณดูก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ